สอนใส่ตัวหนังสือลงในรูปภาพอย่างง่ายผ่านไลน์ตัวอย่างเห็นภาพทำตามง่ายมาก และผมเน Xqme จะมาทำให้ดูไปทำพร้อมๆกันครับ เริ่มต้นให้คุณเปิดไลน์ขึ้นมาก่อน และให้กดปุ่มด้านล่างซ้าย เลือกรูปในเครื่องที่ต้องการใส่ข้อความจากตัวอย่างของผมเองครับ ผมจะเลือกรูปภาพที่เป็นเมนูอาหารครับ แล้วก็จะใส่ข้อความที่เป็นเมนูอาหารเข้าไปในนั้นครับ ให้เพื่อนๆไปกดปุ่มด้านขวาบนที่เป็นตัวทีนะครับ หลังจากนั้นครับให้ไปกดตรงตัวที่กระพริบกระพริบนะฮะคำว่าป้อนข้อความเพื่อพิมพ์ข้อความลงไปครับ เมื่อเพื่อนๆกดพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วครับ สามารถกดเปลี่ยนสีหรือว่ากดตกแต่งข้อความให้ดูเด่นชัดได้นะครับ โดยการที่กดปุ่มด้านล่าง สอง ปุ่มนะฮะ เมื่อเพื่อนๆกดพิมพ์ข้อความและกดตกแต่งข้อความเสร็จแล้วครับ ก็กดปุ่มเสร็จสิ้นด้านขวาบนได้เลยครับ หลังจากนั้นครับเพื่อนๆสามารถกดย่อขยายหรือว่าย้ายตำแหน่งของข้อความได้เลยนะครับตามใจชอบครับ โดยใช้นิ้วนะฮะลองเลื่อนเลื่อนดูนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะทำเพิ่มหรือว่าปรับแต่งข้อความเพิ่มเติมก็ใช้วิธีเดียวกันนี้นะครับในการทำนะครับ ก็ลองดูเพิ่มเติมได้เลยฮะ ใส่ข้อความลงในรูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และอยากจะเซฟรูปภาพนี้ลงในเครื่องมือถือครับ ให้กดปุ่มที่ลูกศรด้านล่างซ้ายได้เลยครับ หรือถ้าอยากจะส่งรูปภาพนี้ไปให้เพื่อนๆในไลน์ต่อ ก็สามารถกดที่ปุ่มด้านล่างขวาได้เลยครับ เพียงเท่านี้ครับ คุณก็สามารถใส่ข้อความลงในรูปภาพเรียบร้อยแล้วฮะ วิธีการใส่ข้อความลงรูปภาพแบบนี้ง่ายหรือยากยังไงพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ อย่าลืมกด repost คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วยครับ ผมเน Xqme ครับ